ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ทรงอธิษฐานความเพียร ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับตถาคตหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ยี่สิบ หน้าที่หกสิบสี่ข้อที่สองร้อยห้าสิบเอ็ด ภิกขุทั้งหลาย เราได้รู้ถึงธรรมะสองอย่างคือ ความไม่รู้จักพอ ในกุศลธรรมทั้งหลาย และความเป็นผู้ไม่ถอยหลัง ในการตั้งความเพียร เราตั้งความเพียร คือความไม่ถอยหลังว่า หนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระจักเหือดแห้งไปก็ตามที เมื่อยังไม่รู้ถึงประโยชน์ อันบุคคลจะรู้ได้ด้วยกำลังของบุรุษ ด้วยความเพียรของบุรุษ ด้วยความบากบั่นของบุรุษแล้ว จักหยุดความเพียรเสีย เป็นไม่มีเลย ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย เรานั้น ได้บรรลุความตรัสรู้ เพราะความไม่ประมาท ได้บรรลุโยคะเขมธรรม อันไม่มีอื่นยิ่งไปกว่าเพราะความไม่ประมาทแล้ว